สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็จะมาดูทุเรียนหางแย้นะครับ ทุเรียนหางแย้ แล้วก็ หางแย้ไม้นะครับ มีอยู่สองดุนหรือว่าสามดุนนะครับ แล้วก็บอดดอกกำลังจะบานด้วยนะครับปนกันมานะครับ ดูแลยากมากนะครับ ช่วงนี้ก็บอกเลยว่า ถ้าดูแลไม่ดีมันจะมีแต่ล้นกับ หลวงเม็ดเลยนะครับ นี่ครับลักษณะของเขาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูแลยากและก็ละเอียดอ่อนมากครับ สาเหตุที่ว่า ช่วงนี้ที่เขาร่วงก็น่าจะเกิดจากดินฟ้าอากาศส่วนส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเกิดฝนตก ทุกวันตกเยอะนะครับ ก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะคุมไม่อยู่เลยนะครับ ก็จะคั่วก็จะอ่อนมากแล้วก็จะร่วงมากนะครับ ก็ภาวนาช่วงนี้ว่าให้ฝน อย่าตกเยอะนะครับและการดูแลก็คือใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยให้เขา ที่มีแคลเซียมโบรอนนะครับ และนี่ก็จะเป็นการปลดหมวกของเขานะครับ คือต้องช่วยเขานะครับ เพื่อว่าเกิดว่าถ้าไม่ออกง่ายบางทีเขาจะไม่ออกแล้วก็เขาจะแห้งติดอยู่ที่ที่ดอกนะครับทำให้ลูกเวลามันโตขึ้นมาจะลูกมันจะไม่สวยนะครับ ก็ต้องเอาหมวกออกง่ายเขาครับเพราะบางทีก็จุกอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งการที่เวลาเราพ่นยาฆ่าแมลงลงไปนะครับมันจะไม่ทุกกับไม่ทุกดอกมันนะครับเพราะมันจะติดอยู่ที่หมวกมันนะครับ แล้วก็ช่วยระบายความชื้น ระบายความชื้นในลูกเขา ไม่ให้มันอับ ชื้นอยู่นะครับ นี่ครับช่วงนี้ช่วงละเอียดอ่อนนะครับ ระยะหางแย้แล้วก็ต่อไปก็เป็นหางแย้ไม้นะครับ น้ำส่วนของผมนะครับผมจะปล่อยประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับช่วงนี้ บางส่วนก็จะปล่อยเกินนะครับมันอยู่ที่ว่าระยะ ดินฟ้าอากาศด้วยนะครับแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องต้องอาศัยการสังเกตกันเอาเองนะครับว่าฝนตกเยอะมาช่วงนี้นะครับ แต่ฝนตกเยอะเราก็ ไม่ควรจะให้น้ำมากนะครับ นี่ครับก็ถ้าว่าแดดออกแดดช่วยเขานะครับก็จะโตเร็วนะครับถ้าแคลเซียมถึงกับอาหารถึงกับการฉีดพ่นอาหารก็ ผมจะให้ทางใบด้วยนะครับ บวกกับยาฆ่าแมลงไปด้วยยาเพลี้ยยารานะครับช่วงนี้นะครับเพราะช่วงนี้เขาจะเป็นดอกที่ว่านมากนะครับเออแมลงเขาจะชอบนะครับ ช่วงนี้ถ้าว่าเขาอยู่รอดเขาจะโตเร็วมากนะครับ กำลังช่วยเลยทีเดียวกับทุเรียนหมอนทองนะครับปีแรกในการหัดเป็นของเขานะครับซ่อนเป็นนะครับเขาเรียกว่า สำหรับของเพื่อนๆเป็น แบบไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์ มาได้นะครับ แต่นั่นแหละกับสาเหตุหลุดร่วงหลักๆก็คือดินฟ้าอากาศแล้วก็ ไม่ถึงปุ๋ยไม่ถึงแคลเซียมนะครับแล้วก็ การคุมน้ำนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างนะครับก็ช่วงโคนของเขานะครับต้องต้องดูแลระบายน้ำได้ดีนะครับไม่อับชื้นนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ทุเรียนจะได้ไม่เครียดนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ